ตำรวจสระแก้วเปิดปฏิบัติการเขตห้ามแว้น ยึดรถแต่งซิ่ง 160 คัน พลตำรวจโทยิ่งยศ เทพจำนงค์ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แถลงผลปฏิบัติการเขตห้ามแว้น ปิดตำนานซิ่ง สกัดทุกความรุนแรง โดยตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ยึดรถจักรยานยนต์แต่ง มีของกลางทั้งหมด 160 คัน ท่อไอเสียไม่ได้มาตรฐาน 95 ชิ้น และอาวุธปืน 13 กระบอก พร้อมดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามกฎหมาย การกวาดล้างครั้งนี้ยังสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ถึง 391 หมายจับ พร้อมทั้งตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ ตำรวจย้ำจะเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมเชิงรุก เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้เป็นไปตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา